เปิดบ้านพยาบาลมช.ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100ตอนนี้ครับมาพูดคุยกันในช่วงของเปิดบ้านพยาบาลมช.ในทัพผมวีรยุทธ์ที่นี่ FM 100 เสียงสื่อสารมวลชนคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และเว็บไซต์ www.fm100cmu.com ครับเรื่องราวที่จะติดตามกันในช่วงนี้นี่จะเป็นเรื่องของสุขภาพที่ดีและความปลอดภัยในที่ทำงานในยุคดิจิทัลนะครับพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรันธร จงรุ่งโรจน์สกุลในอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลสาธารณสุขคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็จะได้มาฟังเรื่องของ Workplace Wellness กันในยุคดิจิทัลก็คือในยุคปัจจุบันนี้นะครับ อยากให้อาจารย์ได้คุยถึงความหมายก่อนนะครับว่า Workplace Wellness นี้หมายถึงยังไงบ้างครับ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องบอกว่าโลกในการทำงานทุกวันเนี่ยเรามักจะพูดบ่อยนะคะในเรื่องของสุขภาพหรือว่าความปลอดภัยในที่ทำงานนะคะหลายคนอาจจะนึกถึงในเรื่องของการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะหรือว่าการจัดกิจกรรมกีฬาต่างๆการอบรมการออกกำลังกายนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของมุมมองแบบเดิมที่เรามักจะคุ้นเคยมานานค่ะแต่ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในยุคการทำงานที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะการมาถึงในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะการระบาดของโรคโควิด
ครับ
-19 หรือว่าแรงผลักดันต่างๆของคนทำงานยุคใหม่ในรุ่นนี้ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเหมือนกัน มันก็เลยทำให้ในเรื่องของแนวคิด Workplace Wellness หรือว่าการส่งเสริมสุขภาพในที่ทำงานเนี่ยของเราก็เปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน อาจจะไม่ใช่แค่ในเรื่องของการดูแลสุขภาพทางกายแล้วนะคะ แต่จะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาวะของคนทำงานที่เป็นแบบองค์รวมมากขึ้นนะคะ หรือ Holistic Wellness นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Wellness Workplace Wellness เนี่ยก็ในยุคนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงตัวกิจกรรมเสริมที่จัดเป็นครั้งคราวหรือว่าเป็นเรื่องของ HR อีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของกลยุทธ์หลักนะคะขององค์กรในการที่จะสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดูแลคนทำงานอย่างจริงจังมากขึ้นค่ะ
ครับซึ่งในวันนี้อาจารย์ก็จะได้มาให้รายละเอียดในแต่ว่ากิจกรรมเสริมจะเป็นลักษณะยังไงได้บ้างนะครับ
ค่ะอยากจะเสริมนิดนึงนะคะในส่วนของในอดีตที่เรามองว่าเป็นตัวกิจกรรมเสริมที่คุณวีรยุทธ์บอกนะคะเรื่องของการตรวจภาพประจำปีอะไรต่างๆมันก็ยังเป็นสิ่งที่ยังมีคุณค่าอยู่นะคะเพียงแต่ว่าในยุคก่อนเราจะเน้นในเรื่องของสุขภาพกายเท่านั้นค่ะและมันอาจจะเกิดขึ้นปีละ1ครั้งหรือว่าเราอาจจะจัดกิจกรรมตัวนี้ตามตัวชี้วัดหรือตัว KPI ขององค์กรนะคะแต่ว่าในรูปแบบของ Workplace Wellness ในยุคใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะขององค์กรชั้นนำทั่วโลกเนี่ยเขาก็พลิกแนวคิดตัวนี้ใหม่หมดนะคะที่จะมีการมุ่งเน้นทั้งในเรื่องของสุขภาพกายจิตใจสังคมนะคะหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของสถานะการเงินของบุคลากรหรือพนักงานเองตัวนี้ก็จะรวมอยู่นี้ด้วยนะคะซึ่งตัวนี้เราสามารถที่จะเชื่อมโยงแล้วก็สนับสนุนได้ผ่านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่เรามีในมือนั่นเองค่ะ
ครับจริงๆเรื่องของการดูแลสุขภาพการตรวจสุขภาพประจำปีการออกกำลังกายก็ยังเป็นพื้นฐานที่สำคัญอยู่ ที่เราก็ยัง
ใช่ค่ะ
จำเป็นจะต้องทำต่อไปแต่ว่าอาจจะต้องมีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นในยุคปัจจุบันนี้นะครับต้องดูแลทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจดูแลเรื่องของสังคมแล้วก็เรื่องของการเงินก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะใช่ค่ะจริงๆจะบอกว่าเราจะเสริมนิดนึงนะคะในส่วนของตัวเนี้ยเราอาจจะมีแนวทางนะคะในการที่ชัดเจนมากขึ้นจริงๆเรามีกรอบอยู่ค่ะกรอบที่WHO
ครับ
หรือองค์การอนามัยโลกเขาได้เสนอไว้ในเรื่องของ Healthy Workplace Framework ตัวนี้จะประกอบด้วย4ด้านนะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นแนวทางในการที่จะทำให้เราสร้างตัว
ครับ
Workplace Wellness ที่มั่นคงมากขึ้นนะคะอันที่1นะคะพูดแบบเร็วๆนะคะในเรื่องของสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพหรือ
ครับ
physical environment นะคะตัวนี้ก็จะอย่างเช่นพวกการจัดสภาพสถานที่ทำงานให้ปลอดภัยนะคะแสงสว่างที่ดีอากาศถ่ายเทนะคะหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่มันอยู่ในสภาพที่มันเหมาะสมไม่ก่อให้เกิดอันตรายนะคะแม้ทั้งเรื่องของการนั่งแบบนี้ค่ะนั่งคอมพิวเตอร์นะคะในเรื่องของการปรับเก้าอี้ให้เหมาะสมการเปลี่ยน พรมกันลื่นเงี้ยเป็นต้นนี้จะเป็นเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพนะคะถัดมาจะเป็นในเรื่องของทางจิตสังคมสภาพแวดล้อมทางจิตสังคมหรือ psychosocial environment ตัวนี้ก็อย่างที่ตรงตัวเลยค่ะก็จะเน้นในเรื่องของบรรยากาศในการทำงานนะคะจะต้องมีความเท่าเทียมเคารพซึ่งกันและกันไม่มีการกลั่นแกล้งคุกคามกันต่างๆมีการสนับสนุนความหลากหลายหรือว่าสร้างความเป็นหนึ่งเป็นเดียวอันเดียวกันของบุคลากรนะคะเพื่อให้เขาเติบโตขึ้นในองค์กรของเราอย่างมีคุณภาพนะคะ อัน3ก็คือในเรื่องของทรัพยากร ด้านสุขภาพส่วนบุคคลนะคะตัวนี้เนี่ยจะต้องเป็นหน้าที่ขององค์กรแล้วค่ะในการที่จะจัดให้พนักงานของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลการให้คำปรึกษาต่างๆหรือกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมสุขภาพนะคะเช่นการจัดอบรมการให้บริการด้านสุขภาพจิตนะคะรวมถึงในเรื่องของการบริการ telemedicine นะคะหรือแอปติดตามสุขภาพต่างๆอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการมีส่วนร่วมของชุมชน ภายนอกองค์กรนะคะก็คือองค์กรที่ดีในปัจจุบันเขาจะมีการสนับสนุนให้บุคลากรได้มีบทบาทร่วมกันกับชุมชนมากขึ้นมีการทำ CSR ต่างๆการร่วมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ด้านสุขภาพในชุมชนมากขึ้นนะคะอันนี้ก็จะเป็น4กรอบหลักๆที่ทางองค์การอนามัยโลกได้กำหนดไว้เพื่อที่จะใช้เป็นเข็มทิศในการที่จะสร้างตัว Workplace Wellness ที่มันมั่นคงมากขึ้นค่ะ
อืมครับเพราะฉะนั้นองค์กรต่างๆก็น่าจะหยิบเอา4แนวทางนี้นะครับของ
ใช่
WHO เนี่ยนำมาใช้ในการสร้าง Workplace Wellness ในยุคดิจิทัลนะครับ
ค่ะ
ครับเรามีแนวโน้มหรือว่ามีนวัตกรรมในการส่งเสริมสุขภาพในที่ทำงานยังไงบ้างอะครับอาจารย์ครับ
จริงๆในส่วนของแนวโน้มนี่ก็ในยุคก่อนเราอาจจะนึกเป็นกิจกรรมพวกอนาล็อกนะพวกแคมเปญลดพุงประกวดเดินเร็วหรือว่ากิจกรรมกีฬาในวันสำคัญต่างๆอะไรนะคะแต่ในวันนี้เนี่ยพอพูดถึงในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพในที่ทำงานเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
ครับ อืม ครับ
วันนี้ได้ก็ขอมาพูดคุยในเรื่องของเทรนด์นะคะนวัตกรรมสุขภาพที่จะเปลี่ยนไปสัก6เทรนด์นะคะ
ครับ
เทรนด์แรกก็จะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีสวมใส่หรือว่า wearable technology นะคะตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ใกล้ตัวนะคะไม่รู้คุณวิรยุทธ์มีหรือเปล่านะคะก็จะอยู่บนข้อมือเรานี่แหละค่ะก็
ครับ Smart Watch เนี่ยนะครับครับ
จะเป็นสมาร์ท ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งเทคโนโลยีตรงนี้มันสามารถที่จะ ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะคะจำนวนก้าวด้วยเราจะใช้ในการที่จะตรวจวัดคุณภาพการนอนได้ด้วยนะคะหรือแม้แต่ในเรื่องของการวัด heart rate อัตราการเต้นของหัวใจความเครียดหรือรวมถึงระดับออกซิเจนในเลือดนะคะซึ่งถ้าองค์กรนะคะของเรามีการใช้ข้อมูล บนผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะเราก็สามารถที่จะวางแผนสุขภาพบุคลากรแบบกลุ่มได้อย่างแม่นยำยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าองค์กรเนี่ยเขาพบว่า ดูแล้วเนี่ยพนักงานมีภาวะของการนอนน้อยนะคะต่ำกว่า5ชั่วโมงเราอาจจะมีการวางแผนจัดอบรมในเรื่องของการนอนที่มีคุณภาพหรือว่าเราสามารถที่จะให้คำแนะนำที่เป็นรายบุคคลผ่านแอปนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ AI นะคะ AI ในเรื่องของการวิเคราะห์ท่าทางการทำงานหรือเขาเรียกว่าตัว Digital Ergonomics ตัวนี้อาจจะยังไม่แพร่หลายในเมืองไทยนะคะแต่ว่าในต่างประเทศนะเริ่มมีแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมอีกอันหนึ่งที่น่าตื่นเต้นมากจะเป็นการใช้ลักษณะของกล้องนะคะหรือเซ็นเซอร์จับท่าทางการทำงานของ ตัวพนักงานนะคะว่าขณะที่เขาทำงานมีการนั่งเกร็งเกินไปไหมนะคะหรือมีท่าบิดท่าเอี้ยวที่มันมีผลต่อแนวกระดูกสันหลังหรือเปล่านะคะซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะนำไปสู่ในเรื่องของการเกิดออฟฟิศซินโดรมในกลุ่มของพนักงานนะคะออฟฟิศซินโดรมตัวนี้ก็คือกลุ่มอาการปวดเมื่อยนะคะทางกล้ามเนื้อเนาะที่เกิดจากการทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นานๆโดยเฉพาะ ท่าทางเดิมๆซ้ำๆนะคะเพื่อที่จะส่งผลทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยพวกคอบ่าไหล่ส่วนต่างๆนี้เป็นต้นนะคะพวกนี้ก็จะ AI ก็จะมีการวิเคราะห์อัตโนมัติแล้วก็จะมีการ pop up ในเรื่องของคำแนะนำต่างๆนะคะอย่างเช่นหน้าจอมันต่ำไปนะคะกล้องก็จะจับใช่ไหมคะแล้วก็จะมีข้อความเตือนขึ้นมาว่าต้องมีการลองปรับหน้าจอขยับขึ้นหรือว่าเรามีการนั่งทำงานที่ใช้คอมนานเกินไปก็อาจจะต้องมีการพักสายตาระหว่างนั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่2นะที่อาจจะมีในอนาคตอันที่3อันนี้เราอาจจะใกล้ตัวมานิดนึงนะคะก็จะเป็นเรื่องของเกมค่ะเกมเพื่อสุขภาพนะคะคนรุ่นใหม่ไม่ชอบถูกบังคับนะคะแต่ถ้าเกิดชวนแบบแข่งขันสนุกๆเงี้ยมักจะได้ผลมากกว่าเพราะฉะนั้นแนวคิดในเรื่องของเกมเพื่อสุขภาพก็จะถูกนำมาใช้ในส่วนของโปรแกรมที่เป็น
อืม
wellness ทั้งหลายด้วยนะคะเช่นอาจจะมีการแข่งขัน
ครับ
นับก้าวนะคะ ใครครบ19,000ก่อนก็จะมีรางวัลให้ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการดื่มน้ำให้ครบ8แก้วเพื่อสะสมแต้มนะคะ หรือจะเป็นในเรื่องของการทำสมาธิ5นาทีเพื่อปลดแบกอย่างนี้เป็นต้น อันนี้จะเป็นในเรื่องของวิธีการที่จะเอาเกมนะมาใช้ในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางองค์กรนะคะที่เขามีศักยภาพนิดนึงเขาอาจจะมีการมอบรางวัลนะคะ เป็นสิทธิ์ลาหยุดเพิ่มหรือเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆเพื่อสร้างแรงจูงใจนะคะ ให้กับพนักงานได้ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะคะ เทรนด์ต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของแอปสุขภาพจิตนะคะตอนนี้ก็จะเป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่ เมื่อก่อนอาจจะถูกมองข้ามนะคะแต่ตั้งแต่ในช่วงหลังโควิด -19 นะคะก็แอปเกี่ยวกับพวกสุขภาพจิตก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นนะคะมีทั้งของต่างประเทศก็จะมีพวก AI Chatbot คอยให้คำแนะนำเกี่ยวเรื่องของ เชิงจิตวิทยานะคะแอปฝึกทำสมาธินะคะของบ้านเราก็มีนะคะของบ้านเราก็มีแต่ต้องเสียตังค์นะคะ
อืม
ก็จะเป็นอูก้านะอูก้าก็เป็นสตาร์ทอัพไทยที่ให้บริการในเรื่องของการให้คำปรึกษากับจิตแพทย์นักจิตบำบัดนะคะแบบวิดีโอคอลนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะหรือว่าเป็นพวก MySpace อะไรต่างๆนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของการ coaching นะคะ AI Health Coaching ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เราจะเหมือนมีผู้ช่วยเสมือนด้านสุขภาพที่ฉลาดขึ้นทุกวันนะคะก็จะมีการวิเคราะห์พฤติกรรมการกินของเรานะคะการออกกำลังกายการนอนแล้วก็เชื่อมต่อกับสมาร์ทวอชนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำเป็นเฉพาะคนมากขึ้นนะอันนี้เราก็จะเห็นมากขึ้น
ครับ
AI จะมีการเรียนรู้พวกพฤติกรรมต่างๆของคนด้วยเพราะนั้นเนี่ยคำแนะนำเขาก็จะมีความเฉพาะกับตัวของบุคคลนั้นด้วยเช่นเดียวกัน อันสุดท้ายค่ะอันนี้ที่เราก็จะเห็นมากขึ้นในเรื่องของ telemedicine หรือว่าเรียกว่าหมออยู่ใกล้แค่ปลายนิ้วนะคะในยุคนี้นะคะเป็นยุคที่เวลาเดินค่อนข้างเร็วแล้วก็การไปโรงพยาบาลอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะคะเพราะฉะนั้นนวัตกรรมเรื่องของ telemedicine ตัวนี้เนี่ยจึงเข้ามาเติมเต็มส่วนนี้ได้ค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นองค์กรสามารถที่จะไปร่วมมือกับแพลตฟอร์มต่างๆเหล่านี้ค่ะเพื่อให้พนักงานได้มีโอกาสได้ปรึกษาแพทย์แบบเรียลไทม์นะคะขอใบรับรองแพทย์ออนไลน์ติดตามโรคเรื้อรังแบบไม่ต้องลางานพวกนี้จะเป็นการลดต้นทุนนะคะยังสร้างความอุ่นใจให้กับตัวพนักงานในวันที่เขารู้สึกไม่สบายได้ด้วยค่ะนี่ก็จะเป็นเทรนด์คร่าวๆสัก6เทรนด์นะคะที่คิดว่าน่าจะมาแรงในอนาคตค่ะ
อืมครับตรงนี้ก็คือองค์กรจะต้อง คอยเก็บข้อมูลใช่ไหมครับอย่างเรื่องของเทคโนโลยีสวมใส่สมาร์ทวอชอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องไปให้พนักงานแต่ละคน
ใช่ค่ะใช่ ต้องลงทุนสักนิด
ให้รายงานมาครับ <laughs> ว่าตัวเองมีการเก็บข้อมูลเรื่องของสุขภาพยังไงบ้างนะครับครับแล้วก็นำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
AI เข้ามาใช้นำแอปพลิเคชันต่างๆเข้ามาใช้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็คือจะต้องให้องค์กรสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมให้เกิดการใช้นวัตกรรมต่างๆเหล่านี้ในการเข้ามาดูแลสุขภาพของพนักงานนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วจะมี การออกแบบกลยุทธ์ยังไงได้บ้างครับสำหรับองค์กรในการทำให้เกิด Workplace Wellness เนี่ยครับ
ค่ะจริงๆแล้วในส่วนของการออกแบบนะคะกลยุทธ์ของ Wellness ที่จะใช้งานได้จริงในองค์กรยุคใหม่เนี่ยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะพูดเร็วๆอันที่
ครับ
1 ก็คือต้องมีการประเมินตัวองค์กรของเราก่อนนะคะทุกองค์กรจะมีบริบทที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นลักษณะงานที่ทำสภาพแวดล้อมงบประมาณหรือแม้แต่ลักษณะของบุคลากรในหน่วยงานหรือองค์กร ของเขาเองนะต้องรู้จักตัวเองก่อนอาจจะเริ่มจากในเรื่องของการประเมินความเสี่ยงนะคะ Health Risk Assessment นะคะรู้ก่อนว่าเราเสี่ยงอะไรอาจจะวิเคราะห์จากข้อมูลการลาป่วยของพนักงานก็ได้มีการสำรวจพฤติกรรมของพนักงานก็ได้หรือแม้แต่ในเรื่องของการเก็บ feedback ของพนักงานนะคะว่าเขาต้องการให้เราดูแลเขาแบบไหนนะคะถ้าองค์กรพบว่าโอเคพนักงานอาจจะมีอัตราป่วยในเรื่องของการปวดหลังสูงเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการออกแบบพวกโปรแกรมยืดเหยียดหรือว่าการประเมินท่าทางด้วย AI เป็นต้น หรือถ้าปัญหาพบว่าเขาเครียดสูงอย่างเงี้ยเนาะเราอาจจะเน้นไปที่ตัวแพลตฟอร์มที่เป็นพวก mental health หรือว่ากิจกรรมสันทนาการมากขึ้นนะคะพอเราเข้าใจบริบทแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาตั้งเป้าหมายค่ะเป็นขั้นตอนที่2นะคะตั้งเป้าหมาย wellness ที่ไม่มีเป้าหมายก็กิจกรรมมันก็จะไร้ทิศทางมากตัวอย่างเราต้องตั้งเป้าหมายเช่นอาจจะสามารถลดวันลาป่วยได้ 10% ใน 6 เดือนหรือว่าเพิ่มความพึงพอใจในคุณภาพชีวิตการทำงานเกิน 80% หรือว่าลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดโรคเรื้อรังในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนี่เป็นต้นนะคะจากนั้นเราค่อยมาเลือกตัวเครื่องมือค่ะที่เหมาะสมว่าเราสามารถจะเลือกตัวแพลตฟอร์มที่ราคาอาจจะไม่แรงมากนะคะแต่ว่าฟีเจอร์จะเหมาะกับองค์กรที่เป็นขนาดเล็กๆแต่ถ้าเกิดเป็นองค์กรที่มีขนาดใหญ่เราอาจจะพัฒนาตัวโครงการขึ้นมาเองโดยใช้ตัวทรัพยากรในองค์กรที่อาจจะเป็นบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพ คนทำงานหรือว่าจะเป็นพยาบาลที่อยู่ในองค์กรก็ได้นะคะ ต่อมานะคะเมื่อเรา ได้วางแผนเป้าหมายแล้วจุดสำคัญก็คืออาจเรื่องที่สำคัญต่อมาอาจจะไม่ใช่อยู่แค่ที่เรื่องของงบประมาณหรือว่าเรื่องของเครื่องมือแต่จะเป็นเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมนะคะที่ทำให้คนรู้สึกว่า wellness เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานนะคะซึ่งสิ่งที่จะช่วยให้เกิดสิ่งนี้ได้นะมันต้องเริ่มตั้งแต่ผู้นำองค์กรนะคะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่จะดูแลสุขภาพนะคะสนับสนุนตัวกิจกรรมให้เกิดขึ้นประจำไม่ใช่ว่าปีนึงก็จัดทีอะไรเงี้ยอาจจะไม่เกิดในเรื่องของ culture นะคะหรือว่าให้สิทธิ์ เรื่องของเวลาในการที่จะจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพมากขึ้นนะคะยิ่งผู้นำแสดงให้เห็นว่าไอ้ตัวการดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของงาน HR แต่เป็นเรื่องของทุกคนที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันตัวนี้ก็จะช่วยให้มีพลังมากยิ่งขึ้นนะคะและสุดท้ายนะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการวัดผลนะคะก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราควรจะใช้ตัวชี้วัดหรือตัว KPI เนี่ยประเมินว่าไอ้ตัวโปรแกรมที่เราได้ให้ไปแล้วเนี่ยมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะคะจำนวนวันลาลดลงไหมคะแนนความพึงพอใจของบุคลากรดีขึ้นไหมหรือแม้แต่ในเรื่องของอัตราการเข้าร่วมกิจกรรม Wellness เนี่ยเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ซึ่งตัวนี้เราอาจจะใช้เครื่องมือที่ basic พื้นฐานมากๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแบบสอบถามออนไลน์ หรือว่าตัวเป็น dashboard ในแอปสุขภาพต่างๆนะคะ ซึ่งผลประเมินตัวนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวโปรแกรมให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องได้นะคะอาจจะขอยกกรณีศึกษาเล็กๆนะคะสักสองที่นะคะ ที่เป็นองค์กรใหญ่ๆที่เขานำในเรื่องของไอ้ตัว
ครับ
ไอ้ขั้นตอนหรือกลยุทธ์ตรงนี้มาใช้ อันที่หนึ่งก็คือเรื่อง CPO นะคะ CPO ไทยที่อยู่เบื้องหลัง 7-Eleven ทั้งหลายนะคะ ตัวนี้ที่ CPO ก็จะใช้ตัวแอปพลิเคชันค่ะในการที่จะติดตามสุขภาพพนักงาน ให้บริการปรึกษาด้านสุขภาพนะคะทั้งโรคเรื้อรังนะคะ ความเครียดสุขภาพทั่วไปนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนการรักษาในระยะยาว แล้วก็ยังช่วยให้พนักงานรู้สึกว่าแม้องค์กรเราแบบดูแลเอาใส่ องค์กรใส่ใจเราจริงๆนะคะ อีกที่หนึ่งก็คือจะเป็นตัวกลุ่มของปตทนะคะ ตัวนี้เขาได้นำแนวคิดตัวนี้มาใช้ในช่วงโควิดค่ะโควิด -19 นะคะ
อื ม
เขามีการออกแบบการส่งเสริมสุขภาพให้กับพนักงานแบบระยะไกลนะคะ มีการจัดอบรมสุขภาพออนไลน์ ติดตามพฤติกรรมต่างๆผ่านแอป หรือแม้กระทั่งส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกวิตามินหรือว่าอุปกรณ์ออกกำลังกายเล็กๆ พวกนี้จะทำให้รู้สึกว่าพนักงานได้รับความใส่ใจแล้วก็ ได้รับการดูแลแม้สถานการณ์จะห่างไกลกันด้านกายภาพค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่จะพูดทั้งหมดในส่วนของกลยุทธ์การออกแบบกลยุทธ์นะคะ และการนำไปใช้ในองค์กรค่ะ
ครับเป็นสิ่งที่ องค์กรต่างๆต้องทำในยุคปัจจุบันนี้นะครับเพื่อที่จะสร้าง
ใช่ค่ะ
สุขภาพที่ดีและก็ความปลอดภัยในที่ทำงานด้วยนะครับให้กับพนักงานในยุคดิจิทัลนะครับอาจารย์มีส่วนที่อยากจะเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้อีกไหมครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับองค์กรนะครับ
ค่ะจริงๆก็อย่างที่เรียนไปค่ะตอนนี้คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการดูแลสุขภาพคนทำงานก็คงต้องเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันนะคะการออกแบบกลยุทธ์
ครับ
wellness เนี่ยที่ดีเนี่ยมันจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าต้องอาศัยความเข้าใจคนนะคะมากขึ้นนะคะมีการประเมินที่เป็นระบบการเลือกใช้เครื่องมือที่มันเหมาะสมแล้วก็ที่สำคัญก็คือการปลูกฝังวัฒนธรรมให้เกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยตัว
อืม
wellness เนี่ยที่ยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่แอปค่ะแต่มันจะอยู่ในใจของทุกคนที่ร่วมกันสร้างมันขึ้นมาค่ะ
ครับ อืมครับแล้วถ้าเป็นองค์กรเล็กๆนี้จะทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะน่าจะทำง่ายกว่าองค์กรใหญ่
ครับ <laughs> ครับครับเพราะว่าปัจจุบันนี้อาจจะเป็นองค์กรใหญ่ๆที่เขาเริ่มจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วนะครับ แต่ว่าองค์กรเล็กๆนี้ยิ่งทำได้ง่ายเลยนะครับ
ๆใช่ค่ะจริง ใช่ค่ะจริงๆแล้วในส่วนของมหาวิทยาลัยมหาลัยเชียงใหม่เองนะคะก็จะมีแนวคิดคล้ายๆกันแต่เขาจะใช้ในลักษณะของHealthy University นะคะ
ครับ
อันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาวะของนักศึกษาบุคลากรนะคะแล้วก็ชุมชนรอบข้างโดยใช้หลักการของ Health Promotion เช่นเดียวกันค่ะเข้ามาบูรณาการเพียงแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายจะไม่เหมือนกันนะคะของ
ครับ อืม
Workplace Wellness อาจจะเน้นเรื่องของสุขภาพคนทำงานนะคะแต่ถ้าเป็น Healthy University ก็จะเน้นเรื่องของสุขภาพบุคลากรนักศึกษาเป็นต้นนะคะในเรื่องของเป้าหมายหรือการดูแลก็จะมีคล้ายๆกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันก็จะเป็น Workplace Wellness เนี่ยก็จะคือ Healthy University for Staff ในอีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
ครับก็ได้ติดตามเรื่องของ Workplace Wellness กันในวันนี้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรันธร จงรุ่งโรจน์สกุลในอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลสาธารณสุขคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับขอบคุณอาจารย์มากนะครับมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กับช่วงเวลานี้ในทัพที่นี่ FM 100 เสียงสื่อสารมวลชนคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และเว็บไซต์ www.fm100cmu.com นี่ครับคุยกันในช่วงของเปิดบ้านพยาบาลมช.นะครับตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาท้ายๆแล้วนะครับผมวีรยุทธ์ลากันไปพร้อมกับช่วงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ